โฆษณา ร้าน TNT Shop บริการเติม Robux rate 6 และยังมีบริการกดไอเทม map ต่างๆ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ร้านมารุช็อปบริการเติม Robux gift item ของ map ต่างๆ ปลอดภัยไว้ใจได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Dog Bug Shop บริการ gift item map ต่างๆ เช่น Blox Fruits Anime Mania All Star และยังรับเติม Robux ด้วยอีกนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Roblox Shop TH บริการเติม Robux rate 5 และยังรับฟาร์ม map Blox Fruits อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
โอเค สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน map Anime Mania อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มารีวิวนารูโตะนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนารูโตะ ร่างเซียน6วิถีนะถ้าจำไม่ผิดนะครับจะเหมือนมาดาระใช่ไหมอันนี้พี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับเพราะพี่ไม่ได้ดูนารูโตะนะอ่ะเดี๋ยวเราหมุนโมเดลให้ดูซะหน่อยละกันนะครับว่าเป็นยังไงนะส่วนตัวก็ถือว่าเท่พอสมควรนะครับแล้วก็จะมีลูกกลมๆอยู่ข้างหลังนะก็ต้องขอบคุณน้องฟีฟ่าเหมือนเดิมนะครับที่เอามาให้เรารีวิวนะครับนี่หน้าตารหัสน้องเขานะครับซึ่งก็ ครั้งที่แล้วมาดาระเขาก็เอามาให้เรารีวิวอันนี้เขาเพิ่งไปฟาร์มได้มานะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าวัตถุดิบของตัวละครตัวเนี้ยนารูโตะเนี่ยค่อนข้างยากนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าวัตถุดิบให้ดูนะครับ ซึ่งก็โอ้โหจะเห็นนะครับว่ามีเยอะมากเดี๋ยว เห็น3ตัวทางซ้ายมือไหมครับ3ตัวนั้นนะครับต้องบอกก่อนว่า มันเป็นการฟาร์ม dungeon หรือหาจากตู้ทองได้นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นมาดาระมาดาระเนี่ยเราสุ่มหาก็ได้หรือหาจาก ดันก็ได้นะครับต่อมาครับซากุระก็สุ่มหาเอานะครับซาสึเกะนะครับสุ่มหาเอานะครับ อันนี้ชื่ออะไรจิระยะสุ่มหาเอานะครับเซนาเดะสุ่มหาเอานะครับแล้วก็จะเป็น4ลูกนะครับ4ลูกตัวนี้เดี๋ยวเราเปิดให้ดู และนารูโตะนะครับโหมดเซียนซึ่งมันจะเป็นอยู่ในระดับ rare นะ วัตถุดิบมันก็ค่อนข้างเยอะดูตัวเลขเอาเองแล้วกันนะครับและนารูโตะเนี่ยต้องเวล40ก่อนนะครับแล้วก็มีเงินอีก 50,000 ถึงจะสามารถทำตัวละครตัวนี้ได้นั่นเองนะครับผม โอเคซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาบอกนะครับว่าเราบอกเลยดีกว่าว่ามันมีตรงไหนมั่งนะซึ่งมันก็เป็นด่านของมินาโตะเนี่ยแหละไอ้นารูโตะเนี่ยแหละก็จะมีตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ มาดาระตรงนี้แล้วก็อันสุดท้ายตรงนี้นะครับซึ่งมันเกือบฟาร์มเกือบทุกด่านเลยนะสำหรับเจ้านารูโตะซึ่งพี่แนะนำว่าให้ไปหา silver ตรงนี้รอมันเด้งเห็นไหมไอ้ตัวผู้หญิงเนี้ยเด้งมาเราก็สุ่มหาเอาดีกว่าครับเพราะว่ากว่าจะ drop เนี่ยแต่ละตัวค่อนข้างยากนะครับซึ่งเนี่ยเห็นไหมจิระยะเนี่ยเราก็สุ่มไปเนี่ยตู้อย่างเงี้ยคุ้มครับให้เราทำการสุ่มเลยถ้าเราจะทำนารูโตะนะครับ ประมาณนี้เนาะก็ต่อมานะครับก็คือเรื่อง skill เขานะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่อง skill ตัวละคร skill เขาหน่อยนะครับเดี๋ยวพี่จะอธิบายฟังว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับต้องบอกก่อนนะว่านี้เวล35นะครับ ก็ skill หนึ่งนะครับน้องจะเห็นเนาะว่ามันมีเขียนว่า damage 80 cooldown 15 วิซึ่งพี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าไอ้ damage 80เนี่ยคืออะไรนะครับเพราะว่า เขาเขียนไว้นะครับว่า เขาเรียกไงเปิด skill เนี้ยนะครับมันจะเป็นเหมือนออร่าอยู่ที่ตัวเรานะครับจะโดน damage ลดลงนะครับ 25% แล้วก็จะบวก damage ของเราเนี่ย 5% อยู่กับเราเนี่ย 10 วินาทีนั่นเองนะครับผมต่อมาครับ skill 2เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่า สร้างคาถาเงาแยกร่างนะครับแล้วก็ปล่อยกระสุนวงจักรเนาะซึ่ง cooldown เนี่ย 20 วิ damage 80 พี่ก็งงเหมือนกันว่าใช่ 80หรอวะเหมือนตัวเลขของตารางของนารูโตะเนี่ยค่อนข้างแบบ ไม่ค่อย make sense สักเท่าไหร่นะ ต่อมานะครับ skill 3นะครับผมอันนี้ก็จะเรียก เขาเรียกว่าอะไรอะ คูมะ คูรามะคูรามะคูรามะไม่ใช่คูมะ คูรามะขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการ ปล่อยพลังนะครับที่มันแบบชาร์จอะไม่พี่ไม่รู้พลังของนารูโตะพี่ไม่ได้ดูนะครับชาร์จลูกบอลนะครับแล้วก็ยิงนะครับ damage อยู่ที่75นะครับและ cooldown 15 วินะครับ ต่อมานะครับ skill สุดท้ายนะครับก็จะเรียกคูรามะออกมาแบบฟันนะครับผมก็แบบเรียกสัตว์เก้าหางออกมาฟันเลยนะครับประมาณนั้นนะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปรีวิวให้ดูอยู่แล้วล่ะและเดี๋ยวเราก็จะพาลงดันให้ดูด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราพานี่ก่อนอันนี้ก็ท่าวิ่งนะครับก็สมว่านารูโตะ เจ้าพ่อแห่ง <laughs> ท่าวิ่งอยู่แล้วนะฟึบฟึบส่วนตัวเนี่ยมองแวบแรกเนี่ยเหมือน มินาโตะนะถ้ามองจากข้างหลังไม่ได้สังเกตข้างหน้าเนี่ยผมเนี่ยจะคล้ายๆมินาโตะเหมือนกันนะ ในตอนมองข้างหน้าก็เฮ้ยไอ้ข้างๆตัวนี้มันหายไปนะครับ โอเคถ้าวิ่งนะเดี๋ยวเรามา test skill ให้ดูนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะว่ามันตีเบากว่ามาดาระนะตีแบบตีคลิกซ้ายอะ เท่าที่พี่ลองนะครับเห็นไหม damage อยู่50อะเบามากนะครับส่วนความเร็วในการตีเนี่ยไม่ค่อยเร็วนะ นารูโตะเน้นค่อนข้างเน้น skill นะครับผม ต่อมาครับ skill 1อย่างที่เราบอกนะครับกดแล้วมันจะมี buff นี่ซึ่งมันจะหน้าตาแบบนี้ ฟึบจึ๊บปึ๊บตัวนี้มันจะเพิ่ม damage เราครับ เห็นไหม พี่ก็ไม่รู้ว่ามันเพิ่ม damage ตรงไหนบ้างนะ เห็นไหมเพิ่มมาเป็น53พอเราไม่มีก็จะเป็น50นะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็ จะรีวิว skill นี้แล้วก็สลับไปด้วยนะครับ skill 2นะครับกดไปปุ๊บนี่ก็จะไปเรียกกระสุนวงจักร ตุ้ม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  damage อยู่ที่406เนาะเท่าที่เราเห็นนะครับซึ่ง ต้องบอกก่อนว่า มันหลายลูกนะและค่อนข้างแรงนะ ความรู้สึกครับค่อนข้างแรงเหมือนกันอารมณ์เหมือนของมาดาระเลยนะครับที่เป็นskill 1เนาะที่พ่นไฟอ่ะแต่มันต้องแยกร่างหลายๆตัวหน่อยนะ ซึ่งเมื่อกี้406ใช่ไหมเรา1ครับแล้วก็2ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียกปุ๊บปุ๊บมาเป็น426นะครับผม ซึ่งก็แรงกว่าเดิมประมาณ20นะครับซึ่งพี่คิดว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ skill 1เหมือนเอามันเน้นให้เราถึกซะมากกว่าเนาะมันบวกแค่ 5% อ่ะมันบวกไม่ได้เยอะนะครับซึ่ง skill 2นะพี่อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าโยนไกลๆเนี่ยมันจะ เป็นยังไงนะเดี๋ยวพี่จะโยนให้ดูนะครับ นี่ก็จะเรียกกระสุนวงจักรออกมาเยอะนะครับนี่ ฟิลเนี่ยก็จะเป็นการโยนนี้ซึ่งวงไม่ได้ใหญ่นะครับต้องบอกก่อนว่าวงของนารูโตะเนี่ยไม่ได้ใหญ่เวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะต่อมาครับ skill 3ต้องบอกก่อนว่า skill เนี้ย ก็อย่างที่บอกครับเรียกคุรามาออกมา นี่ชาร์จมันจะตาม มันจะตามอะไรไม่รู้นะฮะตอนแรกเนี่ยคือเหมือนจะตามเมาส์พอเสร็จแล้วปุ๊บมันจะมีแบบช่วงที่มันยิงอ่ะมันจะหยุดครับพี่ก็เลยไม่ค่อยแน่ใจว่ามันตามอะไรกันแน่นะเดี๋ยวขอลองอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมเห็นไหมมันน่าจะตามเมาส์โอเค damage อยู่ที่ เท่าไหร่ ปุ๊บโอ้โห damage อยู่ที่380นะครับซึ่งระยะก็อย่างที่เห็นอะไม่ได้กว้างมากเท่าของมาดาระนะถ้าเทียบกันกับ2ตัวนั้นนะครับ ส่วนฮิตเนี่ยที่ตีเนี่ยค่อนข้างเยอะนะสำหรับตัวนี้พี่คิดว่านารูโตะเนี่ยตบบอสน่าจะ work นะเมื่อเทียบกับของมาดาระนะครับเดี๋ยวลองอีกทีนึงนะครับ skill 3ครับ ซึ่งตอนเรา skill 3เนี่ยเราจะเป็นอมตะนะครับเดี๋ยวให้ดูหน้านี่มา โอเคนี่ damage ก็อยู่ขึ้นมาเป็น380นะครับผม ต่อมาครับ skill 4 skill 4เนี่ยอันนี้ค่อนข้างโอเคนะถือว่าใช้ได้เลยนะครับนี่ เรียกคุรามาฟันจุบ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  มันหลายคิดมากครับแต่นะครับถ้าพื้นที่มันแคบมากๆเนี่ยมันก็จะทำให้แบบตัวละครของ เขาเรียกไง unit เนี่ยมันกระเด็นอ่ะมันกระเด็นชนกำแพงแล้วมันจะตีไม่โดนนะครับซึ่งเมื่อกี้เราก็ไม่เห็น damage ของเขาหรอกไม่เป็นไรเนาะสำหรับ skill 4เดี๋ยวไปดูกันเอาเองแล้วกันนะ เผื่อน้องๆหาทำมาได้ครับมันก็ถือว่าแรงอยู่นะ1 4นะครับเดี๋ยวดู จุ๊บจุ๊บ426ครับ โอเคก็น่าจะแรงขึ้นมาพอสมควรนะ ซึ่ง skill เนี่ยมันก็จะฟันไปข้างหน้าครับ พี่ไม่แน่ใจว่าถ้าอยู่ข้างหลังจะโดนไหมนะเดี๋ยวเราจะ test ให้ดูนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อึ๊บอึ๊บเพราะว่า skill อื่นเนี่ย มันเป็น skill ล็อกเป้าอ่ะเราก็จิ้มให้โดนครับมันไม่ได้เชิงล็อกมันเป็นล็อกเมาส์อ่ะให้เราจิ้มให้มันโดนนะครับ เราลอง skill 4นะ โดนอยู่นะครับ ซึ่งเห็น damage อยู่ว่ามันเพิ่มมันนิดเดียวนะครับประมาณ6ป่ะเมื่อกี้มองไม่ค่อยเห็นซึ่งระยะมันเนี่ยเราไม่ค่อยแน่ใจครับว่าทั้งตัวของ คุรามะเลยไหมหรือว่าต้องข้างหลังจริงๆนะเดี๋ยวเราลองทิ้งอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่อะถ้ามัน skill แล้วมันตัดแต่ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็น skill ที่แบบนารูโตะเนี่ยจะไม่มี skill วงกว้าง รอบตัวเลยนะครับจะมีก็แค่ skill 3ที่เราแบบต้องล็อกดีๆนะโอเคลองอีกทีนึง อ๋อ โอเคก็คือง่ายๆนะครับ รอบตัวคุรามะครับโอ้โหบอกเลยว่าเจ๋งมากสำหรับ skill 4นี่คือ skill เหมือนของ มาดาระที่เป็นอุกกาบาตซึ่งก็หลายฮิตเหมือนกันนะ skill นี้นะครับก็พี่คิดว่าตัวนี้อาจจะฟาร์มดีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็วิธีหานะค่อนข้างยากนะสำหรับเจ้านารูโตะตัวนี้ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันดีกว่านะครับเราก็เหมือนเดิมครับด่าน จริงๆมันชื่อโอบิโตะเนาะแต่พี่เรียกโทบิโตะนะครับโทษทีนะพอดีพี่ไม่รู้นะพี่เห็นเด็กใน คอมเมนต์กันนะครับ <laughs> พอดีพี่ไม่ได้ดูนารูโตะเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปนะครับข้างใน โอเคมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับเจ้านารูโตะตัวนี้นะครับเวล35ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา test ที่ skill 4เลยนะครับ 1C เป็นไง ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห เคลียร์ wave ได้2 wave เองนะครับสำหรับ skill 4นะ โอเคขอเบาเสียงหน่อยนะครับอ่ะ2ล่ะ จึ๊บ ปึ้มปึ้ม โอ้เบากว่าที่คิดครับพี่คิดว่า มันโดนฮิตแรกแล้วมันกระเด็นอะ skill 2นี่ต้องวางดีๆหน่อยอาจจะแบบไว้ตีบอสซะมากกว่านะครับ พี่แบบชอบ skill 4ของนารูโตะมากเพราะ cooldown เร็วครับ โอเค skill 3ล่ะ โอเคตอน skill 3เนี่ยเราเป็นอมตะครับมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว มาดูระเบิดโอ้โหระยะเบี้ยวอีกนะครับก็เดินดีๆหน่อยนะเอ้ยหุ้ยก็ไกลอยู่นะครับเหมือนรอบๆตัวเขานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดด้วย skill 3กันหน่อยนะครับ กระโดดไปปุ๊บแล้วก็ลอยยิงนะครับมาดูกัน จืบอันนี้พี่รีวิวครั้งแรกเลยนะ ไม่โดนครับเราต้องจิ้มให้โดนตัวนะอันนี้มันอยู่ใต้เท้าก็จิ้มให้โดนใต้เท้านะโดนได้อยู่เพราะว่า skill 3เขาเนี่ย cooldown ค่อนข้างเร็วนะครับส่วนตัวคิดว่า ดีกว่ามันถึกกว่าไอ้เจ้า มาดาระพอสมควรนะแต่ damage อาจจะแบบแคบกว่าหน่อยนะครับ โอเคนี่โดนอยู่ครับโอเคใช้ได้เลยนะ แรงอยู่ครับแต่พี่ชอบ skill 4มาก คือดีอ่ะเคลียร์มอนเร็วมากเลยมันทดแทน skill ที่เหลือของเขาได้เลยนะครับ สำหรับ skill 4ของเขาเนี่ย ถ้าดังก็ขอโทษด้วยนะโอเคพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ยิงแบบปุ๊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 บโอเคอยู่อ๋อ skill 3ก็มีระยะอยู่ในค่อนข้างยาวพอสมควรนะครับ มาดู skill 2เหมือนต้องแบบลอยๆแล้วโยนแต่เบาแฮะ skill 2โอเคสรุปคือ skill 2เราค่อนข้างเบานะครับอ่ะ skill 3นี่ cooldown เร็วเอาเน้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่แนะนำให้แล้วกันก็คือ เวลาเล่น เน้น3 4นะครับ2เนี่ยเอาไว้แบบไว้สู้กับบอสแล้วกันนะครับเพราะว่า3กับ4เนี่ยมันวน loop ทันกันอยู่นะครับ พอจะวน loop ทันกันอยู่พอสมควรนะ เดี๋ยวนะตึ๊บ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  อ่ะโอเคโหถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับเจ้านารูโตะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองอ่ะ skill 4เปิดเลยปึ๊บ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  skill 1ครับแล้วก็3ครับเราเป็นอมตะโอ้โหดูดินารูโตะโหดอยู่นะ เพราะเราแบบไม่ต้องแลกเลือดอ่ะนี่ดู skill 3เขาก็โดนนะถ้าล็อกดีๆ โอเคเดี๋ยวมาลองโยน2อีกนะครับ จะเป็นยังไงนะ นี่ฮิตน้อยมากเลยครับ โดนแค่2ฮิตเองนะครับ อ่ะปุ๊บ1ครับ4ชึบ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 โอ้โห แรงพอสมควรครับส่วนตัวนะครับไม่จำเป็นต้องการ เจ้าแม่ซึนาเดะเลยนะ ตีแรงมากแล้ว skill อมตะเขาเยอะครับ skill 2 skill 3 skill 4อมตะหมดเลยครับ skill 1ยันเป็นแท้งอีกนะครับซึ่งโอ้โหแทบจะไม่โดน damage เลยนะเวลาเล่นอ่ะ คือวน loop ได้เรื่อยๆ อารมณ์คล้ายๆหนวดขาวแต่ skill ดีกว่าครับ หนวดขาวเนี่ยก็จะเป็นการวน loop skill ได้4 skill เรื่อยๆ ซึ่งมันก็จะมีช่วงเวลาที่มันแบบโดน damage บ้างนะครับ เคลียร์เร็วมาก ที่บอกเลยว่าตัวนี้น่าสนใจนะครับ ก็ถ้าใครแบบรู้สึกว่าเอ้ยนารุโตะดีกว่ามาดาระไหม ถ้าเรื่องในการฟาร์มและ damage เนี่ย พี่คิดว่านารุโตะน่าจะ work กว่านะครับ แต่ส่วนเรื่องAFK นะครับ หรือว่าการฟาร์ม unit ที่เป็นเลือดน้อยๆ อะไรเงี้ย มาดาระอาจจะแบบตู้มเร็วกว่า เช่น skill 1กับ skill 4เขาเนี่ยค่อนข้างกว้างครับ คืออะไรเป็นพื้นที่ที่กว้างๆเนี่ยมาดาระจะเก่งครับ แต่อะไรที่เป็นพื้นที่ที่แบบว่าอยู่ในขอบเขตที่แบบว่านารูโตะสามารถบึ้มได้นะนารูโตะก็จะเป็นอะไรที่เก่งกว่านะสำหรับ 2 ตัวนี้นะครับที่พี่เทียบส่วนตัวอื่นเนี่ยรอไปก่อนนะครับเรายังไม่ได้รีวิวนะต้องรอให้น้องเขาไปฟาร์มให้มันมากกว่านี้ หรือว่า น้องเขาจะอะไรก็เรื่องของน้องเขาเนาะเพราะว่าน้องเขาก็บอกว่ากำลังทำอยู่เหมือนกันเพราะเขาก็ต้องเล่นนะครับ ซึ่งเขาก็จะ AFK นะซึ่งสูตร AFK เนี่ยพี่ก็ไปถามแล้วล่ะพี่ก็รู้อยู่เหมือนกันนะครับส่วนตัวเนาะก็เดี๋ยวค่อยมาสอนละกันถ้าอยากให้สอนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับเจ้า Anime Mania นะครับเจ้านารูโตะ โหมดเซียน 6 วิถีนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับ bye ครับผม